สอเชียงกง สอ เชียงกง เงินงานการศึกษาควรหาก่อน อย่ารีบร้อนหารักงานจะเสีย หากขาดเงินขาดงานผ่านขาดเมีย งานไม่เสียเงินคงมี เมียคงมา สวัสดีครับ วันนี้วันที่สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเขตนาคา รายงานตัวครับ วันนี้ก็ มาเซอร์เวย์ มามองหาเรื่องอะไรนะครับ <coughs> อะไรรถยนต์นะครับ ก็ผมมาที่สอชิงกงจังหวัดอุดรนะครับ ก็มีอะไรมากมายให้เลือกนะครับ ดูเหมือนจะมี ของไฮดรอลิกด้วยนะครับ ก็มีทั้งรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งใหม่และเก่านะครับ ด้านหน้าเราก็คือจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็อะไร มือสองเราก็ต้อง หากเราจะซื้อเราต้อง มีความชำนาญ ในการดูอะไรนะครับ ว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ของ ผู้ที่ผ่านงานเกี่ยวกับช่างยนต์อย่างช่ำชองนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข สองหนึ่งหก เข้าสู่ซอยสิริมงคลหนึ่ง
ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่าง ไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์ และก็งานเชื่อมนะครับ ผมให้บริการทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ท่านใดมีความประสงค์ที่จะให้เกียรตินาคาไปช่วย support เรื่องงานซ่อม ก็โทรประสานมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถดำนะ รู้สึกว่าจะขาย ดูสภาพภายนอกแล้วก็ ก็พอใช้งานได้นะครับ ก็คลิปต่างๆที่เขียนนะคะได้ลงไปใน Facebook หรือ YouTube หากมีข้อผิดพลาดประการใดเขียนนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอยุติ การถ่ายทอด คลิปงานซ่อมเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ